แฮร์รี่เคนลาไก่เดือยทอง ซบเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกบาเยิร์นมิวนิกปิดดีลกองหน้าทีมชาติอังกฤษที่ราคา หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ บวก add-on อีก ยี่สิบ ล้านปอนด์ กระชากกองหน้าวัย สามสิบ ปี ดาวซัลโวของสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ ผู้นี้มาร่วมทัพล่าตะข่ายในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เคนเข้าอะคาเดมี่ของสโมสรสเปอร์ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบ ก่อนที่จะขึ้นมาเล่นกับชุดใหญ่ เขาได้ถูกปล่อยยืมไปถึง สี่ สโมสร และในช่วงที่ถูกปล่อยยืมไปนั้น ฟอร์มเขาก็ยังไม่เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่ครับ ถือว่าเป็นการเก็บเวลนักเตะ และแล้วเวลาของเคนก็มาถึงกับทีมนี้ที่เขารัก เขาได้กลับมาเล่นให้ชุดใหญ่ของสเปอร์ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ พร้อมทำผลงานตอบแทนไก่เดือยทองในระยะเวลา เก้า ปี ได้แบบสุดเร้าใจ ฝากประตูมากมายให้จดจำ และอีกทั้งยังทำหน้าที่ผู้นำได้อย่างมีมาตรฐาน ตลอดระยะเวลา เก้า ปี แฮร์รี่เคนถือว่าเป็นตำนานของสโมสร และตำนานในพรีเมียร์ลีกโดยแท้จริง เขารับใช้สโมสรสเปอร์มากกว่า สี่ร้อยสามสิบห้า นัด และยิงประตูไป สองร้อยแปดสิบ ลูก ครองสถิติดาวซัลโวของทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป โดยฟอร์มการเล่นสุดยอดแบบนี้ เขากลับไม่เคยได้รับรางวัลอะไรกับสโมสรเลยครับ เสมือนเป็นราชาที่ไร้มงกุฎ เป็นผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง มีโอกาสย้ายทีมหลายฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ด้วยราคาที่สูงเกินไป เขาเลยเลือกที่จะรับใช้สเปอร์ต่อ แบบมืออาชีพไม่งอแง เขายังเล่นเต็มที่ทุกนัด ใส่เต็มทุกแมตช์ให้กับสโมสรสเปอร์ สร้างสรรค์เกมลุกบุกแหลก ควงคู่กับคู่หูคู่ใจอย่างซอนฮึงมิน การยิงประตูของเขา การจ่ายบอลสวยๆงามๆ จนนับไม่ถ้วน เคนทุ่มเทกายทุ่มเทใจ และความสำคัญของเขาที่มีต่อสเปอร์ เคนมอบหัวใจให้สเปอร์ครับ มอบทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเขาจะทำได้ เคนไม่มีสิ่งที่ต้องพิสูจน์ที่นี่อีกแล้ว ในถิ่นของสเปอร์ และเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่หยิบยื่นโอกาสให้เขามาหาความท้าทายใหม่ๆ แลกกับจำนวนเงินมหาศาลที่ประธานสเปอร์อย่างแดเนียลเลวีตั้งราคาไว้ และในที่สุดเคนก็ย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกครับ แต่เขาก็ไม่ลืมที่จะโพสต์อำลาแฟนๆสเปอร์ที่รักเขา และเขาก็รักอย่างสุดซึ้งว่า สวัสดีครับ ผมอยากเป็นคนแรกที่บอกกับพวกคุณ แฟนสเปอร์ ด้วยเหตุผลที่ย้ายออกจากสโมสรในวันนี้ แน่นอนว่ามีอารมณ์มากมายในตอนนี้ ผมเศร้ามากที่ต้องย้ายจากสโมสรที่ใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ ปีในชีวิต จากเด็กวัย สิบเอ็ด ขวบ จนมาถึงชายที่อายุ สามสิบ ปีในตอนนี้ ผมมีความทรงจำที่ยิ่งใหญ่มากมาย และโมเมนต์ที่วิเศษ ผมจะจำมันไปตลอด สุดท้ายนี้ครับ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ในบุนเดสลีกา นี่จะเป็นการผจญภัยต่างแดนครั้งแรกของเคนกัปตันทีมชาติอังกฤษผู้นี้ ทีมงานบอลกระฉอก ก็ขอให้เคนประสบความสำเร็จ ยิงกระจุยกระจาย และมีแชมป์ติดมือมากมาย เป็นประวัติส่วนตัวนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของบอลกระฉอกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานบอลกระฉอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ